สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆ ปีใหม่นี้ลูกกำพร้าก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนครับ ก็พาเพื่อนๆมาเข้าสวนครับผม สวนกล้วยครับ โอ้น้ำแห้งแล้วนะครับเพื่อนๆ ช่วงนี้น้ำจะแห้งแล้วนะครับ จะทำการปลูกอะไรก็ ไม่ได้แล้วนะครับเพื่อนๆดูปลาครับ นี่ครับ ปลา น้ำแห้งครับผม ก็ไม่ได้ปลูกอะไรแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็มีแต่สวนกล้วยแล้วครับ พาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เพื่อนๆมาชมสวนกล้วยครับผม นี่ครับ อันนี้กล้วยปะทะแล้งแล้วนะครับเพื่อนๆ หน้าหนาวแล้วก็ปะทะแล้งนะครับใกล้จะเดือนเมษาแล้วครับ ขึ้นต้นศักราชใหม่ครับ2566ครับผม ก็ จะเข้าหน้าแล้งแล้วนะครับเพื่อนๆกล้วยหอมทองครับ นี่ก็ลูกเล็กแล้วนะครับเพื่อนๆลูกไม่ค่อยโต อันนี้ก็จะเป็นพริกนะครับเพื่อนๆดูพริก ดูพริกกันครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะทำเตรียมการปลูกครับผม ก็เอาหญ้ากับดินมา ทับถมกันไปครับผมนี่ครับ ตัดหญ้ามาไว้ จะทำการปลูกผักครับ ก็เตรียมรอครับผม มาหมัก ก็เป็นพริกครับผม โอ้โห น้ำแห้งแล้วนะครับ จะปลูกอะไรต่อก็ปลูกไม่ได้แล้วครับตอนนี้ มันมีน้ำจะลดครับผม อันนี้ก็จะเป็นต้นอินทผลัมนะครับเพื่อน อินทผลัม แต่บ่อนี้น้ำยังอยู่ครับ บ่อนี้ลึกครับผมขุดเองครับเอาจอบขุดครับผม นี่ครับก็ขุดไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ ลูกกำพร้าก็ไม่มีอะไรจะทำครับ ช่วงหยุดปีใหม่ครับ ก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหน ก็เข้าสวนครับ โอ้โหเพื่อนๆนั่นไงครับ กบครับเพื่อนๆกบใหญ่ครับผม ดูครับเพื่อนๆ กบใหญ่ กบใหญ่อยู่ตัวหนึ่งครับผม โอ้โหใหญ่มากๆครับ กบใหญ่มากๆบ่อนี้ก็ลึกนะครับเพื่อนๆ2 เมตรนะครับ บ่อนี้2 เมตรนะครับ มิดหัวเลยนะครับ ลงไปครับ ก็เหลือน้ำอยู่บ่อนี้บ่อเดียวนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe สั่งลูกกำพร้า channel ด้วยนะครับ จบที่กบใหญ่ครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ